สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็มาเกี่ยวหญ้าให้วัวนะครับ กับน้องเนเกฟด้วยมาช่วยงานครับนี่ ขยันเลย นี่แหละครับยามว่างๆเล็กครับดีครับ
บายบาย สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับตั้งใจเรียนนะลูก อ๋อโอ๊ตขับจะไม่ให้บัสซ้อน ไปแล้วครับไปโรงเรียนนี่แหละครับ น้องก็ช่วยแม่ด้วยครับนั่น
ที่พ่อเอาน้ำมาให้หนู ได้เอาตะติกไว้เลยได้เอาตะเต็นมาเลย
อ่ะอิ่มยัง
ไม่หิวลักเลยเลย
เราเลี้ยงเขาแล้วก็ต้องเลี้ยงให้ดีนะครับเขามีความสุขวัวเขามีความสุขเราก็มีความสุขเหมือนกันนะครับเขาอิ่มสบายเราก็พักผ่อนสบายเราทำดีกับเขา เขาก็จะตอบแทนเรานะครับให้ลูกให้หลานเยอะๆให้กับเรา เหมือนที่ผมเลี้ยงวัวอยู่ครับนี่ก็เมื่อก่อนก็ไม่กี่ตัว ตอนนี้ก็ขยายเยอะขึ้นแล้วครับ เป็นทหารอยู่ในป่าก็ อีกบทบาทหนึ่งนะครับ เป็นนักรบ <laughs> อยู่นี่ กับครอบครัว ว่านักรบกับไร่กับนานี่แหละกับสวนอยู่ในทุกมิติ เด็กๆก็ไปเรียนกันแล้ว จักรยานพัง อีกคันหนึ่งพังนะครับ ลูกปืนล้อแตกก็เลยเหลืออยู่คันเดียวก็เลยให้ขี่ไปสองคนก่อนคันนั้นก็เดี๋ยวจะซ่อมให้ ไปโรงเรียน ขี่รถดีๆเด้อ
ครับ สวยแน่นอน
เอาไปงั้นนี่ครับตัวเล็กครับ
บายบาย สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับตั้งใจเรียนนะลูก
ครับ
เดี๋ยวครับ โอ้โหทำไมคนโตขับเลยคนเล็กซ้อน
เอ้ย
ไปแล้วครับไปโรงเรียน สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกๆคนนะครับ วันนี้ ผมก็มาเกี่ยวหญ้าให้วัวนะครับ กับน้องเนเกฟด้วยมาช่วยงานครับนี่ ขยันเลย นี่แหละครับยามว่างๆ ก็แม่เนเกฟก็กำลังโกยหญ้าอยู่นะครับนี่ น้องเนเกฟก็มาช่วยด้วย เอาใส่ให้เต็มเลยลูกเอาห่อไปนั่นแหละ นี่แหละครับ สอนลูกให้อยู่กับธรรมชาตินะครับ ผูกพันกัน เอา ไปเก็บให้เต็มเลย
เต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอ
ได้เต็มแล้ว แต่นิดเดียวนะ
นี่นะครับ พื้นที่หลังบ้านก็จะเป็นที่ปลูกหญ้านะครับ ตัดให้วัวกิน เราเลี้ยงเขาแล้วก็ต้องเลี้ยงให้ดีนะครับ เขามีความสุขวัวเขามีความสุขเราก็มีความสุขเหมือนกันนะครับเขาอิ่มสบายเราก็พักผ่อนสบาย ครับผม เราทำดีกับเขา เขาก็จะตอบแทนเรานะครับให้ลูกให้หลานเยอะๆให้กับเรา เหมือนที่ผมเลี้ยงวัวอยู่ครับนี่ก็เมื่อก่อนก็ไม่กี่ตัว ตอนนี้ก็ขยายเยอะขึ้นแล้วครับ นะครับ น้องๆอยู่กับวัวกับบ้านๆนะครับ นี่นะครับ น้องก็ช่วยแม่ด้วยครับนั่น พอแม่ทำอะไรลูกก็จะทำตามนะครับ
เต็มแล้วเห็นไหม
นี่นะครับ เขาก็รู้จักทำงาน
เต็มแล้วพ่อ อ่ะแม่หนูเต็มแล้ว
นี่ก็แม่น้องในเก็บนะครับโกยาให้วัววัวก็รออยู่หิวเหมือนกันนะครับนั่น มองอยู่ นี่นะครับ
ไม่ได้ แม่หน่อยเอ็มน้ำแล้วแม่ เราจะดูเดี๋ยวไปกินน้ำในบ้าน ก่อนนะมันหนูไหนแล้ว เห็นไหม ได้ไหมนะเดี๋ยวมาได้กินนะ
ครับ ก็มีหลายตัวเยอะครับนี่แบ่งกัน ได้กินหญ้า กินหญ้าไปด้วยกินฟางไปด้วยนะครับผสมกันไป เอา บางวันหญ้าเยอะก็กินอิ่มบางวันกินหญ้าไม่ค่อยเยอะก็ ผสมฟางกินไป นี่ครับคุณนะครับนี่ เขาจำผมได้ตลอดเลย กลับมาบ้านเกี่ยวหญ้าให้เขากิน นะครับนี่ นี่นะครับ น้องในเก็บกับแม่ก็ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ นี่ครับความสุขของครอบครัวครับผม อย่างนี้มีความสุขที่สุดแล้วเรา
อิ่มยัง
อร่อย ที่พ่อเอาน้ำมาให้หนู จะเอาตัดติดไว้เลยจะเอาตัดเต็นมาเลย
อ่ะอิ่มยัง
ไม่หิวลักเลยลูก เต็มแล้ว
อิ่มแล้ว
ได้
ให้ใครกิน
แม่พ่อกินน้ำไหม
ใกล้ๆกอกนี่แหละครับ พอกิน มา มา นี่นะครับ ขังไว้นานเขาก็เครียดเหมือนกันนะครับนี่เพราะว่า เดี๋ยวก็เอาออกไปผูกให้เดินเล่นหน้าบ้าน นะกินไปอร่อย
แม่ดูดิมันเป็นตาเจ๋ง
เอา นี่นะครับ คุณทุกตัวเลยนะครับนี่ เขาจำกลิ่นผมได้ กินให้อิ่ม นี่แหละ อันนี้ก็คือ ฟางนะครับที่เสร็จจากนาเราก็เก็บไว้ให้วัวอัดเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ แบกหญ้าต่อให้ฝั่งนู้นอีก
เราแก้ไป
นี่นะครับ ชีวิตบ้านๆเวลาลาพักกลับมาอยู่กับครอบครัวก็อย่างนี้แหละครับ แบ่งเบาภาระครอบครัว ทำนา เลี้ยงวัว ปลูกผักอะไรนะครับทำได้หมด ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ นะครับ พื้นฐานของพ่อแม่เราก็เป็น ชาวไร่ชาวนานะครับ เราก็ เติบโตมากับไร่กับนานะครับ เวลากลับบ้านมาทุกครั้งก็นี่แหละไม่เคยลืม โหตรงไหนล่ะ ไปเยอะแล้ว มาแล้ว นี่นะครับมาแล้ว มาคนละนิดคนละนิด ใจร้อนมากเลย นี่ครับ ให้กิน ถอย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  เอาถอยถอยเลยถอยเลย ถอยอีก ถอยอีกถอยอีก นี่นะครับแย่งกัน นะ ทางโน้นมาเอาทางโน้นนี่
แม่บอกแฟนหนู ไม่บนบาน
ยาเต็มที่แล้ว โอเค
เต้นตัวไหนดี
เรายืนตรงนี้ก่อน
มาเต้นตัวไหน
ไหนดูสิ
ดี
ไหนตัวไหนแม่โกโก้
ตรงไหนแม่โดโด แต่แม่โดโดหนูจะได้แม่โดโด
อ๋อนี่แม่โกโก้ใช่ไหม
หนูจะได้แม่โดโด
อ๋อเขาบอกว่านี่คือแม่โกโก้นะครับเพราะว่าสีดำเหมือนโกโก้ก็เลยเรียกแม่โกโก้ แม่สีไข่อยู่ไหนล่ะ
แม่สีแต่นี้
อ๋อนู่นแม่สีไข่ นี่ครับ เขาจำชื่อได้ทุกตัวนะครับวัวนี่มีชื่อทุกตัวเลย
เดี๋ยวเราจะ ตัวไม่เห็นไหม
ไหนแม่แดงล่ะแม่แดงอยู่ไหน
แม่แดงอยู่นี่
ไหนตัวไหนแม่นี่เอาชี้หน่อย
แม่แดงอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อตัวนู้นวะนู่นครับแม่แดงแม่ช็อกโกแลตอยู่ไหน
ไหน
นี่ช็อกโกแลต แม่ขาวแล้วแม่ขาว
แม่สาวอยู่ไหนต่อ
นู่นแม่ขาวนู่นบังช็อกโกแลตอยู่
แม่สาวดูสิ อะไร
สอนให้ลูกๆนะครับผูกพันกับ เขาจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เราเลี้ยงเขาดีเขาก็ดีกับเรานะครับเนี่ยเขาตอบแทนเรา ความสุขที่ไหนมีความสุขที่นั่นก็มีความสุขนะครับเนี่ยอบอุ่นกัน ก็เหมือนเราแหละเรากินอิ่มนอนหลับฝันดีสบาย พวกเขาก็กินอิ่มนอนหลับฝันดีสบายเหมือนกันนะครับ นะครับผมเดี๋ยวไปแบกหญ้ามาให้เขากินอีกยังไม่อิ่ม เหลือหลายตัว ไปเดี๋ยวพ่อไปแบกหญ้าก่อนไป เหลือหลายกอง บ้านผมนี่ไม่ใช้ยาเคมีนะครับ ยาเคมียาฉีดยาอะไรไม่ใช้นะครับ อันตรายมันเป็นผลข้างเคียงเยอะนะครับ เพราะว่า เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรด้วยแหละแล้วก็ไม่ใช้มัน นาข้าวเหมือนกัน สารเคมีเราไม่ใช้ ปุ๋ยอะไรก็ได้จากขี้วัวนี่แหละครับไปใส่ ประหยัดเยอะเลยไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมี เป็นทหารอยู่ในป่าก็ อีกบทบาทหนึ่งนะครับ เป็นนักรบ <laughs> อยู่นี่ กับครอบครัว ก็นักรบกับไร่กับนานี่แหละกับสวน อยู่ในทุกมิติ ปรับสภาพเขาให้ได้ อีก นั่นแหละ เต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่อีก เอาไปให้ก่อนอยู่ใกล้ๆแบกไปเอา อึ๊บ เอ้ย ไปแล้วครับ ก็สวนหญ้าหลังบ้าน เพิ่งตัดไปเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวก็ได้ตัดอีกครับตัดให้วัวกิน ครับให้แม่สีไข่มา ฮึบ เนี่ยเอา ให้แม่สีไข่กินเยอะๆหน่อย ลูกๆก็ เขา นี่ก็ ตัวนี้ก็แม่สีไข่นะครับนี่ สองตัวแรกเลยกับแม่แดงข้างในนู้นที่ซื้อมาแล้วก็ มาเลี้ยงเขาเขาให้ลูกให้หลานเรานะครับนี่ จะขายก็ไม่กล้าขายนะครับเพราะว่าสงสารเขาอยู่กับเราถ้าว่าคนที่ซื้อเขาใจดีจริงๆเขาซื้อแล้วไปเลี้ยงต่อครับไปเลี้ยงเอาลูกมันอ่ะเราขายให้อยู่ แต่ว่าถ้าขายให้ พ่อค้าที่เขามารับซื้อไปทำเนื้ออะไรเงี้ย ก็คิดอยู่นะครับ ทีก็ทำใจ ส่วนมากก็จะแบ่งญาติกันนี่แหละครับเลี้ยงเอาลูกมันแบ่งกันเขาไม่มีวัวเราก็ให้เขาไปเลี้ยงเอาลูก ครับผม บางคนเขาก็ไม่มีเงินซื้อครับเพราะว่า จะซื้อวัวเลี้ยงเนี่ยก็ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับเป็นหมื่นเหมือนกันหลายหมื่น บางคนครอบครัวก็ฐานะไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ก็ อยากได้เลี้ยง เราก็นั่นแหละช่วยๆกันไป เรามีเราก็แบ่งเขาเวลาเขามีเขาก็แบ่งเราคืนนะครับ ผมก็แบ่งวัวให้เขาไปเลี้ยงหลายตัวอยู่เหมือนกันเขาไปเลี้ยงเอาลูกมันนะครับ หรือบางตัวถ้าเขาเลี้ยงดีก็ให้เขาไปเลย ถ้าเขาเลี้ยงดีนะครับรักเอ็นดูเหมือนลูกเนี่ย ให้เลยไม่สงสาร นี่ครับเดี๋ยวมาให้ฝั่งนี้ต่ออีก ไปทางนู้น นะครับ วัวมีหลายตัวก็แบ่งเท่าๆกันหญ้าตัด วันนี้ตัดไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่มัน เนื่องจากว่าเครื่องตัดหญ้าน้ำมันหมดก่อน ก็เลยตัดได้เท่าตอนนี้พอกินไปก่อน ตัดได้เท่านี้เองเครื่องตัดหญ้าน้ำมันหมด นะเดี๋ยวฝั่งนี้สองตัว อึ๊บ <coughs> ผมมา เราจะเสร็จแล้ว เก็บเครื่องตัดหญ้าเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวก็ไปหาน้ำมันใหม่มาตัดอีก ไปหาน้ำด้วย นี่นะครับ นี่ครับ กินหญ้าดีวัวผมกินไม่เลือกนะ กินง่ายครับเพราะเขาเป็นวัวพันธุ์พื้นเมือง ผสม ลงยาอะไรก็ไม่ได้ฉีดนะครับธรรมชาติเขา ถังน้ำนะครับนี่ใส่น้ำให้เขากินให้เต็ม เดี๋ยวเขาก็มากินเอง เวลาผมไม่อยู่ก็ลูกๆผมนะกับแฟนผม มาทำกันมาช่วย พ่อแกก็ตัดหญ้าให้ช่วยกันนะครับทุกคน แบ่งเบาภาระกัน ผมก็ไปทำงานรายได้จากการเป็นทหารพรานก็ดีครับได้มา ใช้จ่ายในครอบครัว ก็เฉพาะวัวก็ ไม่ค่อยกล้าขายเท่าไหร่ครับเลี้ยงเลยพูดจริงๆมัน <laughs> สงสารจริงอะ เลี้ยงเหมือนลูกอะเลี้ยงแบบรักมากเลย เห็นเขาสุขภาพดี เขากินอิ่มเราก็มีความสุขแล้ว ก็อย่างว่าแหละถ้าไปขายให้โรงเนื้อโรงอะไร ก็จะดูเหมือนกันแต่ว่าถ้าคนที่เขาอยากเลี้ยงเอาไปเอาลูกอ่ะเขาให้เขา เปิดน้ำให้เต็มท่อแล้ว เขากินหญ้ากินอิ่มเสร็จเขาก็ มากินน้ำเอง ปุ๋ยอะไร ที่อะไรเขาก็มีประโยชน์มากเลยเอาไปใส่ ผักใส่อะไร ไม่ได้ซื้อปุ๋ยเคมีเลยที่บ้านนี่ ได้แต่ ปุ๋ยจากวัวเรานี่แหละ เอาน้ำ ใส่ท่อให้วัวเสร็จแล้วก็ เสร็จภารกิจแล้วครับพักผ่อน เดี๋ยวก็มีงานบ้านให้ทำต่ออีก ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ